ระวังนะไปนั่งข้างหลังนะ อ่ะไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หนูไปกินข้าว
อันนี้ร้านอะไรคะ
ไม่รู้
ก๋วยเตี๋ยวเศรษฐี
ร้านก๋วยเตี๋ยวเศรษฐีนะคะ
อยู่ที่พัทยา
ที่พัทยาเนาะ
ตะเคียนเตี้ยครับ
แล้วเราก็จะไปเล่นน้ำแข็งโยนกัน ตอนเช้า เออ นอนอยู่
<laughs> เออป๊าป๊าไปทำงานมาใช่ไหมคะ
ค่ะป๊าไม่ใช่ค่ะ
ถึงแล้วข้างล่างมีแพด้วยลูก
ข้างล่างมีแพด้วย แล้วก็มีน้ำให้เล่นด้วย นี่ค่ะ
คนเยอะนะ
คุณป๊าป๊าต้องดูให้หนูก่อนนะว่ามันเล็กไหม
อยากลงไปเดินข้างล่างไหมอ่ะ
ฮะ ก็ไป
เขากินข้าวอยู่แพไม่ว่างเดี๋ยวเราค่อยค่อยลงไปเดินโอเคไหม ไปเดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่คุณลูกครับ <laughs> อยากลงไปนั่งแพข้างล่าง วิวดีมากเลย
ใช่ ดูมือหนูสิ
ต้องมาเช้าๆหน่อยเนาะ
ใช่ไม่ใช่เลย
ใช่เดี๋ยวเราจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะมาตามนั่งพื้นที่ข้างล่างกัน
บรรยากาศร้านโดยรอบก็จะเป็นธรรมชาติมีลำธาร ไปดูบรรยากาศร้านด้านล่างกันครับ มีแพข้างล่างด้วย ร้านก็จะมีโซนข้างบนนะครับ เป็นเรือนแล้วก็แพด้านล่าง แต่เรามาไม่ทันแพตรงนี้เต็ม ก็จะมีโซนด้านหน้านะครับ จ๊ะเอ๋
ได้ค่ะ ได้อยู่นะยุ้ยลองชิมดู
เมนูอะไรครับเนี่ย
บะหมี่หมูตุ๋นค่ะ
ใส่พริกแล้วว่าอดกิน กะเพราหมูตุ๋นมาแล้ว หมูตุ๋นไข่ดาวครับ
ของใคร
ของป้า
อ่า ทำดูหน้าเมื่อไหร่จะได้กินน่ะ ขนมปังกินไม่ได้ แม่เราใส่อันนี้ใส่พริกกับน้ำปลา ทำสิ กับแม่ก็เหมือนกันเลย มีหัวไชเท้าไหม พริกก็ไม่มี ก็ใส่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนเอ่ย
หิมะต่อค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Frost Magic Ice of Siam นะครับ อยู่ที่พัทยา ร้อนๆแบบนี้ก็ต้องมาหาที่เย็นๆกันนิดนึง โอเค ตอนนี้ซื้อตั๋ว
เสียงฟ้าร้องเยอะมากเลยนะคะ
ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ นี่เดี๋ยวรอเข้าด้านในนะครับ ทางเข้าอยู่นี่ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นน่ะแล้วก็มีหิมะ อันอันไหนเป็นหิมะ
กลัวหนาวไหมเคยเห็นหิมะไหมครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยโอเคเดี๋ยวป๊าป๊าพาเข้าไปดูนะ
เคย เคยเคยเห็นเห็น คนนั้นที่เล่นน่ะ
หรอ
ไม่เคยเล่น คน หนูไม่เคยบอกป๊าเลยว่าว่ามาหิมะ แค่แบบ
โอเค เราเข้าไปเจอข้างในอีกทีครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะครับ หนาวมากอยู่แต่ข้างนอก
บอกเขาป่ะ
อ๋อ
อ่ามามาค่ะ
ปรับอุณหภูมิแป๊บนึง ติดอันนี้ไว้
เรียนปรับเป็นอุณหภูมิก่อนลูก
นี่นี่ติดอันนี้ได้ปะที่แผงคอ
อ่ะถือไว้ ก่อนถือ ตัวนี้ อ่าให้พี่เขาเข้าก่อน
อ๋อ โหอย่างเย็น อ่า ตามป๊าบ้าง ลงให้เลยป่ะครับ เอาแล้วเจอหิมะแล้ว โซนนี้เป็นโซนมีหิมะให้เล่นนะครับ ยุย นี่โอ้ดูดิ
เดี๋ยวให้มามาทำให้ใหม่ โอเค้
โอ
ป๋าอะไรป๋าป๋าเลย โอเคอ้าวไป ไปไปเล่น
สถานีต่อไปสไลเดอร์ครับ ว้าว ถ้ำเอสกิโม
มองเห็น
เย็นไหมลูก
โอ้ยอยากไปเล่นน้ำนั้นน่ะ
รอก่อนค่ะ อ่ะกลับรอกิน
Cheers
เชียร์
ตี
เชียร์ไปหากินค่ะแค่ไป
หนาวมาก
เย็นไหมครับ
เย็นไหมครับ กินให้หมดครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อนะครับ
อ่ะ
โอเคนะเพื่อนๆแบบมันก็ไม่ได้หนาวมากเนาะนอกจากเราจะไปเล่นน้ำแข็งข้างในมันก็จะหนาวเพราะว่าแบบว่ามันเหมือนมันละลายแล้วมันก็จะได้เจอความเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แนะนำเนาะยังไงก็ต้องเช่าถุงมืออ่ะปวดแน่ข่นาด
ใช เพราะว่าแบบมันล้าวมือมากนะคะ
ขนาดไม่ใส่ไอ้ขนาดใส่ยังปวดเลย
ดูนะคะ
หายร้อนเลยไหมคะ หน้าร้อนมาเที่ยวเย็นๆนะ โอ้โหหนาวเลย
<laughs> ไป
โอเคเราไปเล่นหิมะกันต่อนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ ออกมาจากเมืองหิมะที่เรียบร้อยนะครับ เดินทางกลับแล้ว
เอาค่ะ
โอเค
โอเค เราก็ออกมาจากเมืองหิมะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
คือแบบ มันเป็นยังไงคะอากาศข้างในบอกเพื่อนๆที่เล่าให้เพื่อนๆมันหนาวมากจนหนูอะไร
หนาว แล้วหนูสั่น
หนูสั่นเลยใช่ไหมป่ายยู่อี่เริ่มไม่ไหวนะคะน้องเริ่มไม่ไหวคุณแม่กับคุณพ่อเลยตัดสินใจออกแบบแล้วมีใครทำอะไรนะคะ มีใครทำอะไรก่อนจะออกมาทำอะไรคะ
ด้วยอี
ร้อง
ร้องไห้
เออร้องไห้เพราะ
นี่อย่าเล่นดิ
อยากเล่นอะไรคะ
อย่าเล่นหิมะ
โอ
อยากเล่น้ต่อไม่อยากกลับแต่ร่างกายไม่ไหว <laughs> ขนาดใส่ถุงมือนะเนี่ย
ใช่ไหมคะ
เย็นมากเลยใช่ไหมครับ
มันเย็นมากเลยใช่ไหม
ถ้าหนูกินน้ำแข็งล่ะ หนูกินน้ำแข็งได้ไหม
<laughs> กินไม่ได้นะคะ รู้ไหมคะห้ามกินน้ำแข็งในนั้นเด็ดขาด
เอาไป น้ำน้ำแข็งเซรี
ไม่ใช่ อากาศเย็นมากเนาะแล้วก็คือก่อนก่อนออกมาจากคือแบบออกมาจากห้องน้ำแข็งนะคะเราก็ต้องมานั่งแบบเพื่อที่แบบปรับร่างกายแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยให้น้องปรับร่างกายสักพักประมาณสี่นาทีคุณแม่ก็ถึงจะพาออกมาข้างนอกเนาะ
โอเคครับ
แต่ว่ามันโอเคมากเลยนะมันเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มากๆค่ะสนับสนุนให้ทุกคนพาลูกมานะคะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันมากมีสไลเดอร์ด้วยน้องยู่อี่ร้องจากเลย น้องยู่อี่ร้องจากเลย
โอเคครับผมก็ทริปวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องยู่อี่ด้วยนะครับ
เอาเร็ว พี่ดูเพจต่อ
<laughs> โอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
เอาไปลง